แต่ใบอ่อน นึ่งนะ ทำเมนูต่อไปนะคะ ยังไม่ได้พักเลยค่ะ ขอโทษทีค่ะ พี่เพื่อนๆ เจ้าขา ข้าวก็ยังไม่ได้ทานเลยนะ ต้องเอาภารกิจนี้ให้จบนะคะ คัดเนาะ คัด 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 สวมถุงมือก่อนเด้อ ถุงมืออยู่ในบ้านก็ยังไม่ได้เอามา โอ้ เหนื่อยค่ะ เหนื่อย งานอะ นะ ชีวิตแม่นมจะเป็นอย่างนี้แหละพี่น้อง อันเนี้ยเราเอานึ่งเนาะ เราจะเอานึ่งนะนี่ แก่ๆ อย่างนี้เราเอานึ่งเนาะ เดี๋ยว ปักตรงนี้ ไม่ให้ดูตรงนี้ เดี๋ยวหาถาดมาใส่ก่อนเด้อ แป๊บหนึ่งนะคะทุกท่านค่ะ ถาดค่อยมีไหน เอาถาดมาใส่ก่อนค่ะ หาถาดมาใส่นะคะ นี่คือ เราจะเอาไปนึ่งนะ เอาไว้ยำเหมือนบักมี่นะ อันนี้ใบใหญ่ๆ นะ นี่ เอากับแกล้มลาบได้นะ นี่ กับแกล้มลาบได้เนอะ ใบแก่ๆ ที่เขาบอกแกง บางคนก็ชอบอย่างเงี้ย แต่แอดชอบอย่างนี้เด้อ อร่อย เขาให้กินยอด พอกินยอดแล้วก็ปวดนะคะ มันจะปวดนะคะ ใครมีโรคเกาต์โรคอะไรอยู่ในตัวนะ อันนี้ค่ะ เด้อ คัดไปค่ะ แต่อันแก่ๆ นี่ เดี๋ยวดูก่อนเด้อ ว่าแอดเอามาลงมาเยอะไหม มันก็จะเจอเป็นจุดเป็นจุดแค่นั้นเอง เดี๋ยวนะ แป๊บแป๊บแป๊บนะ โอ้ยเนาะพี่น้อง ยังไม่ได้จัดฉากเลยเด้อ สิ่งทุกอย่างนะคะ โอเคค่ะ นี่เนาะ นี่ เห็นไหม นี่ เดี๋ยวเราก็จะขยาย ขยาย แล้วก็เอาไปนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปนึ่งเนาะ นี่ค่ะ ก็เคยได้ยินก็ก๊อกแก๊กแก๊ก เขาก็วิ่งมาเด้อ กินได้สองรอบแล้วตั้งแต่ตื่นมาเหรอลูกเอ้ย อีแม่ อีแม่ยังหน้ามืดอยู่เลย อีแม่ยังไม่ได้กินข้าวอะ แต่เอาน้ำลูบท้องไปก่อนเด้อจ้า ลูกอีแม่ทั้งหลายจ้า เอ็งก็ใส่ถุงมือข้างเดียวดูนะคะ มันมียางนะคะ ผักชนิดนี้มียางนะคะ มันมียาง บอกตรงๆ ว่ามันมียางเด้อ เอาทีละขั้นเนาะ โอ้ คัด โอ้โห โอ้โห ดึงทีละข้าง โอ้ มีอยู่ ข้างล่างมีเด้อ นี่ ใบแก่ๆ เป็นนึ่ง นึ่งแล้วเราไว้ยำเนาะ เผื่อน้องชายมาเรายำก็ได้นะ จะทันหรือไม่ทันนี่แหละ นางอะชอบนะ นางต้องลงมือทำเองด้วยนะ ใครทำให้นางไม่ดั่งใจหรอก เขามีสูตรของเขา เขามีเอกลักษณ์ของเขาแค่นั้นเอง นี่เห็นไหม อันเนี้ยเอาไปนึ่ง นึ่ง แล้วก็เจียวหอมลงเด้อ เจียวหอม ทอดกระเทียม ทอดกระเทียม พริกขี้หนูแห้งอะนะ บักมี่ทำยังไงทำอย่างนั้น ใส่หมูสับเด้อ ใส่แคบหมูก็ได้เด้อ ก็แล้วแต่ใครชอบเด้อ บักมี่เขาใส่ไหม เขาใส่หมูไหม น่าจะใส่เนาะ ไอ้ก็ไม่เคยทำเลย น้องสาวทำมัน แต่ก็มัวแต่ทำงานเนาะ ไม่รู้ว่าเขาเอาไปใส่อะไร ตอนซื้อกินน่ะ ซื้อกินอยู่หรอก แต่ไม่รู้ แต่ทางเหนือเขาจะบอกว่าตำบะหนุนนะ เขาบอกตำบะหนุน ตำบะหนุน ตำบะหนุน เขาจะเรียกตำบะหนุนกันนะ อันนี้ก็ยังไม่นึ่งนะ อันนี้นึ่งก็ได้อะ จะทำเบาๆ นะ อันเนี้ยสวยนะเนี่ย แต่บางคนเขาไม่ชอบอะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้แกงก็แล้วกันเนอะ ชอบ ชอบ ชอบแบบนี้ ไม่รู้จะมีเวลาไปไหม ไม่มีเวลาไปก็เอาแจกนะพี่ๆ น้องๆ ค่ะ ไม่มีเวลาไปส่งเขาเนาะ เอาแจกกันแล้วกันเนาะ นี่ ได้เยอะเหมือนกันเด้อ นี่นะ ใบแก่ๆ ใบที่เขาบานแล้วอะ เบ่งบานออกมาเนี่ย อย่างเงี้ย เขาบอกไม่อร่อย แต่เรายังกินได้อยู่เด้อ มันชอบใครชอบมันเนาะ แต่แฟนอะ ของใครของมันเนาะ หล่อไม่หล่อมันอยู่ที่จิตใจเด้อ มันอยู่ที่ความชอบความพอใจของแต่ละคนเนาะ ไม่ว่าเรื่องอาหารการกิน ทุกสิ่งทุกอย่างละเนาะ ไม่พูดมากใจห่างหรอกเนาะ ได้เยอะมากพี่น้องค่ะ น้องก็บอกว่าอย่าล้างเด้อเนาะ อย่าล้างเด้อ ไม่รู้ว่าน้องจะเอาไหมวันเนี้ย วันนั้นของแม่ล้างมา น้องเขาน่าจะรับของเขาตอนนั้น เราก็สงสัยเนาะ ไม่เอาออกจากถุงหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้เราก็พูดไป ไม่แน่ใจ เราก็ได้ของ กลับด้านค่ะ กลับด้าน ข้างล่างขึ้นข้างบนค่ะ มันมีไหมเอ่ย อันเนี้ย อันไหนที่แกงได้เราก็เอาไว้แกงไว้ขายเด้อ มันก็ไม่ค่อยเยอะนะ เมื่อกี้เรา ที่เราเอาลงมาเราอยากให้กิ่งมันไม่ให้มันสูงเกินไปพี่จง ถ้าปล่อยสูงๆ เห็นไหม เห็นพอตั้งบ่าเลยอะ ปีที่แล้วแอดจ้างเด็กเขาเอาลงเนาะ บอกให้ฟันฟันฟัน พอดีมดแดงกัดน้องอะ เขาเลยถึงแค่นั้นอะ เขาก็เลยหยุดไปเลยประมาณเนี้ย จะให้แม่เอาอาหารให้อีกเหรอ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมเอ่ย ถูกต้องหรือไม่ ป้า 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 เดี๋ยวแม่ให้ปะ โอเคนะคะ โอเคค่ะ เอานี่แค่นี้ไว้แค่นี้เนาะ ที่เหลือนะคะ ที่เราได้ตรงนี้เราจะไปนึ่งนะคะ อันนี้ทำเมนูซุปบักมี่นะคะ นี่ใบอ่อนๆ เนี่ยกับลาบ แกล้มลาบได้เด้อ อันนี้ใบอะแกล้มลาบได้นะ ได้เยอะเลย เต็มถาดเลย แค่นี้แหละ ได้สักมื้อสองมื้อ ได้มื้อเนาะ ได้สองสามคนก็พอแล้วเนาะ โอเคค่ะ ต่อท้ายคลิปนะคะ จัดแจงห่อค่ะ ห่อส่งพี่จง พี่บรรจงแฟมิลี่ค่ะ จังหวัดตรังค่ะ รอรับนะคะ แล้วของพี่จงก็ได้แล้วนะคะ ต่อท้ายนี่แหละค่ะ ไปดูกันค่ะ เดินทางค่ะ ห่อค่ะ ทุกท่านค่ะ ห่อค่ะ เดินทางไปปักษ์ใต้อีกแล้วค่ะนะคะ ไปค่ะ ผักฮีผักเฮือดค่ะ นี่ค่ะ พี่จงสดๆ อยู่นะ สดร้อนๆ เขาไม่ให้เอาพรมน้ำอะนะ หนูก็จะพยายามห่อนะคะ พยายามห่อค่ะ ห่อ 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 มือเหี่ยวๆ นี่แหละจะห่อนะคะ มือเหี่ยวๆ นี่แหละค่ะ ห่อค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จมันย่อมอยู่ที่ตรงนั้นนะคะ นี่ค่ะพี่จงค่ะ ไม่รักไม่หวง ไม่รักไม่ส่งให้นะคะ ด้วยรักและผูกพันค่ะ จัดไปค่ะ ไม่เป็นอะไรนะคะ พี่สาวคนนี้ก็ให้ด้วยใจจริงๆ นะคะ น้องสาวก็ให้ด้วยใจจริงๆ โอเคนะคะ นี่ค่ะ มิตรภาพที่ดีๆ นะ โอเค นี่นะ ไปละค่ะ จะเดินทางแล้วนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ว่าจะอาบน้ำ สงสัยจะไม่ได้อาบละ โอเคนะคะ นะคะ ยางรัด ยางรัด โอเคค่ะ นะคะ แล้วอะไรต่อนะคะ มุ่งมั่นนะคะ ต่อค่ะ เดี๋ยวจะใส่กล่องอีกทีหนึ่งนะ ใส่กล่อง ใส่กล่อง เดินทางไปปักษ์ใต้นะคะ ข้ามน้ำข้ามทวีปไปนะคะ ข้ามทวีปไปนะคะ แม่น้ำปิงวังยมน่านนะคะ ไปปักษ์ใต้นะคะ ไปค่ะ ความที่ว่าไม่ให้มันเหี่ยวนะ ให้อยู่ตรงนี้นะ นี่ค่ะ น่าจะอยู่รอด อ้อยมาทางนี้ค่ะ โอเค น่าจะอยู่ได้อยู่นะ หวังว่าความเย็นของนั้นจะอุ้มน้ำของเขาไว้ข้างในนะคะ คงจะไม่เสียนะคะ ตัดค่ะ อันนี้ห่อที่บ้านนะคะพี่ยง เดี๋ยวไปใส่กล่องของน้อง โอเค อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง กลัวมันไม่ผ่าน อ่าฮะ ประมาณนี้ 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 โอเคนะคะ สงสัยจะใส่ชุดนี้แหละไป คงไม่ทันแล้วเนาะ โอเคนะคะ อ่ะ ชุดนี้ก่อน โอเคนะคะ ไป เราไปกันเถอะ แป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวมานะคะทุกท่านค่ะ เดี๋ยวมาวิ่งไปส่งเคอรี่แป๊บหนึ่ง ไปส่งของเคอรี่ เดี๋ยวมานะคะทุกท่าน ไปกันค่ะ จัดต่อค่ะ ไปค่ะ เอาตัง มันจะจ้าก่อแม่
ฮะ
มันจะจ้าก่อ
ก็อันนั้นถึงแล้วเนี่ย ที่เขาส่งไปอ่ะ เป็นกิ่งไม้ที่แม่ส่งเอาลูกบ้านมา จ้ายังไม่หยัง อันนี้ของคุณนะ
ของนี่อันจะเป็นผีบ้าตามพัสดุนะ แต่ที่ลูกค้ากับเดือด
เดือดหยัง
อ๋อ พัสดุมันบ่แผ่วนะก้า เนาะ อันกับตามในระบบแล้วมัน
อันนี้แต่ว่านะ อันนี้ส่งไปแต่ว่ามันถึงแล้วอ่ะ อันนั้นที่เขาส่งละ
เออ อันไหนบ่มีปัญหาเนาะ
อันนี้บ่มี อันนี้บ่มีปัญหา ก็ถึงละ ผักหวานมาแล้วนะ เตรียมมาแล้วนะ
ข้าได้ครัวกับข้าได้ แล้วก็ครัวก็ส่งจ๊า ส่งจ๊า แล้วครัวของลูกค้าก็เสียหายเนาะ แต่วิธีต่อ
ของแม่อะ ที่กทม. น่ะ ให้ส่งเปิ้นแล้วก็กลัวไปค้างอันน่ะ เลยบ่ส่งนะ ผักหวานอะ อยากส่งเปิ้นก็เป็นคนเหนือเฮาไง
ไหน เสียงแม่เว้นไว้
แม่ ก็อันนั้นน่ะ
ก็ช่วยเหลือยากเหลือเกิน มันแบบ ปลายทางมันมาส่งให้เฮาอะ
แม่ แล้วเขาก็เสีย เปิ้นก็บ่ได้กิน
เออ ก็นั่นน่ะ แล้วคนก็ช่วยเหลือหน่อยก็บ่ได้ อันพยายามตามนั้นมัน
แม่ ส่ง อันนั้นน่ะ อันนั้นเขาขายออเดอร์ เขาเลยบ่ได้เลยอ่ะ คนแบบเป็นธุระนะ จะเอาเฉพาะคนที่เก็บปลายทางอะ เขาบอกเลยอ่ะ เออ จะส่งด่วนเฉพาะคนปลายทางเนี่ย มันจะออก
อันนี้มันคืออย่างก็แบบ
ผักฮี ผักพื้นบ้าน ผักปลอดสารพิษ
เบอร์ 0954429477 0992
ไม่หลงนะ
429 74784
แต่ว่าตังค์ไม่หรอก
ตังค์เนาะ
ใช่ ใช่ นั่นแหละ
ถ้าตังค์แม่เหลือนี่ 56 บาท
วันนั้นตวยนะ วันก่อนนั้นตวยนะ ที่เขาหา
เตียง หักแล้วมันต้องผ่อนให้ 56 บาท
แล้ววันนั้นน่ะ 23 วันนี้หักหรือยัง
วันนี้บ่ได้หัก เจ้าต้องดูบิลก่อน
ดู
เดี๋ยวไปก่อน
หรือว่าเตรียมตังค์ทอนที่พร้อมเนาะ
เตรียมไว้ตั้งแต่วันนั้นก็บ่เห็นแม่เข้ามาเอาตังค์ทอน
แม่อีก ยังบ่ได้อาบน้ำตัวม่วง นุ่งเสื้อกระโจมอกเลยเนี่ย
อ๋อ
ขอเถอะ กินข้าวตัวตาเลย ใส่เสื้อกระโจมอกนะทุกท่านค่ะ
เหลือ 56 56 ลบ หัว 40 บาท
พี่จงส่งแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อ ออกเดินทางแล้วเด้อ ไปจ้า สู่จุดหมายปลายทางนะ ผักฮี้เด้อ ไปแล้วเด้อ อ่ะ เช็ค ของพี่จงไม่มีปัญหา ไปก่อนเด้อ ไปอาบน้ำก่อนเด้อ บ๊ายบาย แล้วก็คลิปนี้จะรวมกับของพี่จงเด้อ ต้นไม้อะถึงแล้วเมื่อวาน มาถึงเมื่อวานนี้แล้วค่ะ วันที่ 12 นะคะ แล้วก็เอาปักชำไว้ตรงนี้แหละค่ะ ข้างๆ ที่แม่นมอยู่ตรงนี้ เพราะแอ่งน้ำอยู่ตรงนี้นะ ไปติดตามกันว่ามีอะไรเสียหายค่ะ 2 โมง 45 นะคะ แม่นมจะแกะละเด้อ มาบีบแตรลั่นก็สนั่นเลย อยู่กับแอดทอนสาร เลยต้องออกทันที
แกะเลยนะคะ เดี๋ยวแม่นมจะชำไว้นะ ของมันจะเสียนะ ของมันจะเสีย ถึงแล้วเด้อ วันนี้วันที่ 12 นะ วันที่ 12 วันที่ 12 ของมาถึงแล้วนะคะ จากปากใต้นะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่จงค่ะ มาถึงแล้วเด้อเจ้า มาถึงแล้วเด้อ มันมีอะไรข้างในไปดูกันนะคะทุกท่านค่ะ น้องแมวก็ยุ่งยุ่ง น้องเขาหยุดนะเมื่อวานเนี่ย ถึงก็บอกน้องผมหยุดครับ โอเคนะคะทุกท่านค่ะ โอ้ ใบเหลืองแล้ว เดี๋ยวดูเด้อ เดี๋ยวดูกันอย่างชัดๆ ของเสียไหม เห็นไหม โอ้โห มีตั้งหลายพัน เห็นแล้ว ป๊าด ทีเดียวเยอะแยะ เยอะแยะมากเลย เห็นนะพี่จงคะ เจอแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ อ๋อ โอ้โห เยอะมาก ทีนี้ต้องชำไว้นะ ชำไว้ที่ขี้เลนน่ะนะ แม่นมก็ยังหาอะไรไม่ได้นะพี่จง จะเอาชำไว้ตรงนี้นะ โอ้โห นี่พี่จง โอ้โห จะชำไปทั้งหมดเลยนะ นี่พี่จงได้แล้วค่ะ ป๊าด เธอสี่สายพันธุ์ อย่างสวยเลยค่ะ โอ้ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เนี่ยไง โอ้โห เหี่ยว ไม่เหี่ยว ไม่เหี่ยว เหี่ยวเนาะ เหี่ยว แต่ก็เราก็เอาออกไปชำได้นะ นี่ โอ้โห ได้สี่พัน มันใบมันไม่ร่วงเนาะ ก็ยังสดอยู่นะ คือเหมือนเขาน็อกมานิดนึง นิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ แม่นมจะเอาชำไว้ตรงข้างๆ นี้เลยเนี่ย บ่อน้ำมันอยู่ตรงนี้เนาะ ขี้เลนมันอยู่ตรงนี้ ก็ไม่เป็นไรนะนี่ ถ้าจะเอาใส่กล่องใส่อะไรยังไม่ทันนะ ยังไม่ได้เตรียมตัวนะ เออ ใบก็ร่วง แต่อันเนี้ยสวยมาก ชอบทุกนั่นเลย ไป เดี๋ยวแม่นมจะเอาปักขี้เลนไว้ก่อนเด้อ แต่เราย้ายได้ ตัวเนี้ยเราเคยเลี้ยงแล้วแหละ โอเคนะคะ ไป เราไปที่น้ำแอ่งกันเถอะ ต้นพายนะ ไปเอาที่บ้านน้องเคอรี่มาเนาะ เนี่ยพี่จง เห็นไหม อันเนี้ย เนี่ยนะ ที่ใบเขียวๆ ข้างล่างเนี่ย ใบเนี้ยนะ อันเนี้ยนะ ผักฮีนี่ เนี่ย ผักฮีปักชำตรงนี้ละ เนี่ยมันก็ออกเนี่ย อันเนี้ย เนี่ย เห็นไหม ใบเขาจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็ใช่เนี่ย เหลือจากพี่จงอ่ะ มันใส่กล่องไม่หมดอะนะ แม่นมก็เลยมาปักไว้ตรงนี้ แม่นมก็จะเอาไปจิ้มไว้ตรงนี้แหละ จะจิ้มไว้ตรงนี้เลยเด้อ เนี่ย โอ๊ย มดกัดค่ะ มาจากไหนอะ มดอะ แม่นมจะเอาปักไว้ตรงนี้ เอาปักไว้ตรงนี้ ไม่เป็นไรนะคะ ฝากไว้ อันนี้ฝากอนุบาลไว้นะ ปักอย่างนี้แหละ ที่เลนนะ ตุ๊บเลย ตุ๊บไปตรงนี้เลย เราก็ทำอะไรจะไม่ต้องพิถีพิถันหรอก เดี๋ยวค่อยเอาไปลงปลูกนู่น หน้าฝนก็พอดีเหมือนพี่จงพูดอะนะตอนนี้เราปักที่เลนแล้วนะพี่จง เอาปากก็ไปตรงนี้นะ ปากให้เขาหายใจไปตรงนี้เฉยๆโอ้ยมดกัดต้นคอ นี่เลย สบายสบายเลย เป็นแอ่งน้ำ เป็นที่ทดสอบของแม่นมเลยเป็นอนุบาลเลยเด้อ ปักไปเลย สบายสบาย ไม่ต้องโวยวายกันหรอกลูก ถึงแล้วนะคะพี่จงถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วถึงแล้ว จะให้ดู เนี่ยผักพายก็มาจ้ำไว้ตรงนี้แหละ เอาบ้านน้องมานะมันเป็นที่ของเขานะพี่จงมันเป็นที่ของเขา รั้วนวดเราก็รั้วลวดเนี่ยเราก็ช่วยกันเนาะแต่ก่อนแต่งเจ้าเนี่ยยังไม่ได้ช่วยกันเลยนู่นนะไม่นว่าปักตรงนู้นนะเพราะมันเป็นขี้เลนไง มันเป็นขี้เลนตรงนี้แหละสบายเลยเนี่ย ผักพายก็มาวันนั้นแหละมาวันอาทิตย์นั่นแหละนี่เป็นแล้ว อันนี้ก็จ้ำไว้ตรงเนี้ยเด้อไม่ต้องอะไรนักหนาหรอกเดี๋ยวเขาก็ออกของเขาเองนู่นเห็น ผักนี้เห็นไหมจ้ำอย่างนั้นอะเป็นแล้ว แม่นมทำอะไรแม่นมจะไม่พิถีพิถันหรอกเนาะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวถ้าอะไรมันไม่นั่นเดี๋ยวส่งไปอีกเลยพี่จง ต้นมะตูมแขกต้นมะตูมแขกเขาขายตั้ง80 บาทเด้อ เนี่ยมันเหี่ยวเห็นไหมเดี๋ยวแม่นมไม่ได้เอาน้ำนะเดี๋ยวเขาจะน็อกเนาะ เขาลงน้ำทันทีอะนะ โอเคนะคะมันไม่โสภาหรอกตรงเนี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่ที่ของเราพี่เลนสวยมากเลยพี่จงตรงนู้นอ่ะข้ามไปฝั่งนู้นนะ เนี่ย แม่นมก็เพิ่งเก็บกวาด เอามาทิ้งไว้ตรงเนี้ยนะ เห็นไหม นี่น้ำมันอยู่ตรงนี้แหละนี่ สบายเลย น้ำเขาจะมีตลอดเวลาโอเคนะคะพอนกน้ำมันก็เริ่มฟื้นแล้วนะก็เริ่มฟื้นแล้ว อันนี้สดใสนะอันแรกๆแต่ชอบทุกสายพันธุ์เลยขอบคุณพี่จงมากๆนะ กว่าจะหาครบ สายพันธุ์มาครบอย่างเงี้ยโอ้โหหายากนะเดี๋ยวเชื่อเหอะเขาก็จะร่วงหมดพี่จงเดี๋ยวเขาจะแทงหน่อใหม่ออกมานะอันนี้เชื่อเนาะนู่นนะแอ่งน้ำอะอย่างสวยเลยนะเป็นขี้เลนขี้ตมอะนะเย็นเนี่ยเห็นโคนเขาไหมเนี่ยผักนี้เหมือนกันเด้อ ผักเนี้ยเดี๋ยวนะแม่น้ำจะให้ดูนั่นนู่นอันนี้ผักพายไปเอาของน้องมาเนาะ นู่นนะนู่นนะผักนี้ออกใบละนู่นนะผักนี้อันนั้นผักนี้นะใบเขียวๆอันนี้ปักเล่นๆนะไม่รู้จะเอาไปปลูกตรงไหนนะ นี่ค่ะนี่อันนี้ผักพายเนาะน้องเขาบอกวันนี้เขาแกงเขาบอก วันนี้เขาจะแกงบอกเอาผักฮีให้ บอกเป็นรบกวนแม่ไม่เอา เขาก็เกรงใจเนาะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเราก็จะเอาไปให้น้องเขาก็ได้นะ นี่ฮะเนี่ย อันนี้นะ อันนี้คือที่เอามาน็อก เอามาแช่เนาะ นะ ฟื้นแล้ว พี่จงเมื่อวานนี้เหี่ยว อันนี้เหี่ยวนะ อันนี้เหี่ยว แต่ใบใหญ่ๆ เขาฟื้นตัวเร็วมาก เขาฟื้นเร็วมาก อันนี้เหี่ยว ยังไม่ฟื้น แต่ก็ไม่เป็นไร เห็นไหม เขาน็อกไปเลยอะ เมื่อวานนี้มา พอมาถึงปุ๊บ เอาลงเลยนะ เอาลงเลยนะ พักๆๆ แล้วก็ลง ไม่เป็นไร มันเป็นธรรมดา มันเป็นนั่น แต่ก็ยังไม่แกะนะ กลัวเขาแตกระแหงอะนะ พอเขาออกราก พอดีเขารากเขาเดิน เราค่อยเอามาเจาะนะ ทีเดียวนะ เนี่ยเห็นไหม เอาปักขี้เลนไว้เลยนะ เอาโคนเขาปักไว้ข้างล่างเลยนะ นี่นะ ปักไว้จมๆ เลยนะ เดี๋ยวจะคอยดูนะ น้ำ เดี๋ยวก็ปล่อยมาอีกเนาะ เดี๋ยวก็ปล่อยมาอีก ถ้ามันแห้งเดี๋ยวเราก็เอาน้ำพรมตรงเนี้ย เราจะให้น้ำแฉะอยู่ตลอดเวลานะคะ แม่นมก็เอานี่แหละ ผักอันนี้ ไอ้นี่แหละ ต้นอะไรเนาะ พุทธรักษามาปลูกเนาะ อันนี้สีเหลืองนู่น สีแดงออกไปนู่น สีแดงหรือสีนะ อันนั้นสีแดงนู่นเอาไปพันนู่น แพร่กระจายตรงนู้นนะ เป็นที่ของเขาเนาะ แต่เฮียเขามีตังค์เยอะ เขาไม่ใส่ใจหรอกตรงเนี้ย แต่แม่นมน่ะนู่นน่ะ เดี๋ยวจะขุดร่องให้ลึกๆ อะนะ เดี๋ยวจะขุด เดี๋ยวจะพยายามตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นน่ะ มันมีที่ลงอะแหละ เดี๋ยวแม่นมจะไปทำตรงนั้น เดี๋ยวกับน้องสาวมา น้องสาวมา น้องสาวก็ไม่ชอบวุ่นวายกับเรื่องชาวบ้านอะนะ มาอยู่ด้วยกันก็มาอยู่ตรงนี้แหละเนาะ โอเคนะคะ ฝากไว้แค่นี้นะคะพี่จง ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณมากๆ น้ำใจเนาะ แล้วแม่นมก็ส่งไอ้ผักฮีไปให้เด้อ มันดีไม่ดีก็คอยดูนะ ไม่เคยส่งอะนะ ไม่เคยส่งเด้อ แต่ถ้าส่งได้ก็จะส่งให้น้องชายเนาะ ถ้าของพี่จงโอเคนะ ประมาณนี้เนาะ ก็มีอะไรก็จะส่งให้น้องชายก็ได้เนาะ อยากให้นางได้กิน ไม่ใช่เราก็จะมา 4 เมษานี่แหละ 3 4 5 เมษานี่แหละ จะมาปรับปรุงพื้นที่มาดูนะ ไม่รู้ ไม่อยากจะพูดนะ ให้เขามาจะเอานู่นเอานี่มาติดนะ ประมาณนี้ แม่นมก็เก็บนั่นน่ะ พี่จงเอ้ยเนี่ย มารื้อตรงเนี้ยเหนื่อยนะคะเนี่ย ฟันต้นนั้นน่ะเห็นไหม ต้องฟันต้องนั่น มันใช้แรงหมดเลยอะ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราทำอะมันเหนื่อยนะ ที่ของเราก็จริงแต่เราต้องเก็บ เนี่ย แต่ก่อนเราจ้างเขาหมดอะนะ เนี่ย ลวดหนามเนี่ยจ้างเขาทำ เดี๋ยวนี้มันล้มมันโค่นแล้วเนาะ ขอบคุณค่ะนะคะ ฝากไว้นะคะพี่จงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดี เห็นไหม ชอบมาก เดี๋ยวจะไปหาอะไรมาลง เยอะเกินอะ พี่จงเอาส่งมาเยอะเกิน เยอะจน โอ้โห เป็น 30 กว่าต้นปุ๊บนู่นน่ะนะ เนาะ ประมาณเนี้ยเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ น้ำใจอันล้นหลามของพี่จงนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่พี่แม่นมแป้นพิมพ์อะ ขอโทษเนอะ มองไม่เห็น เมื่อกี้ก็ตามหาไม่เจอนะ ขอบคุณค่ะ ไปก่อน
นี่ก็ฝากให้พี่จงนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะ ไม่ว่าอะไรนะ พอเอ่ยนิดๆ ก็นั่น อันนี้ไปเก็บเอาหลังบ้านมาค่ะ ต้นหลังบ้านค่ะนะ อย่างสวยเลยนะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณค่ะ พี่ๆ น้องๆ ที่มาอยู่ด้วยกันตรงนี้นะ EP นี้ก็ยาวประมาณ 23 นาที 57 วินาทีนะ ขอบคุณมากค่ะ ผักฮี้กำลังเดินทางไปถึงพี่จงนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนนะคะ ไปก่อนนะคะ EP นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมมุ่งมาดปรารถนาทุกประการ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง สุขภาพร่างกายสมบูรณ์ คิดหวังสิ่งใดขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกหลักนะ ทุกอณูผลเลยเนาะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามานะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความโชคดีตลอดไปและตลอดกาลนะ มีเงินทองไหลมาเทมา เงินทองไม่ขาดสาย เงินไหลทอง เงินไหลนอง ทองไหลท่วมก็แล้วกันเนาะ นะ พี่จงไปก่อนนะคะ รอรับของนะคะ แม่นมก็ส่งให้ด้วยใจนะทุกท่านค่ะ ใครอยากได้แอดไอดีไลน์มาเด้อ เดี๋ยวแม่นมจะส่งให้นะ ไม่ว่าอะไรส่งให้นะคะ สุขสวัสดีค่ะ ไปก่อนนะคะ EP นี้โชคดีค่ะพี่น้องค่ะ รักและห่วงใยทุกคน สุขสวัสดีค่ะ ขอบคุณและขอบคุณค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย และเราจะมาพบกัน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ